Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ
สวัสดีครับ สาธิตนอกกะลานะครับ
ค่ะ พี่ชื่อพิมพิพายเอี่ยมสุภาษิตนะคะ
พี่ชื่อเด็กชายณัฐวุฒิคงถาวรนะครับ
ค่ะ วันนี้รายการสาธิตนอกกะลานะคะ ก็จะพาน้องๆไปท่องเที่ยวรอบเมืองอุตรดิตถ์นะคะ ค่ะ พี่นุ๊กเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะ
ที่ลับแลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
บ้านบนดอยอะครับ
บ้านบนดอยค่ะ ค่ะ ก็เราก็จะพาน้องๆนะคะไป ชมธรรมชาติของเมืองลับแลแล้วก็ชมผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปรับชมเลยค่ะ
ครับ
มีพี่ๆทีมงานรออยู่
นี่ เราอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ
รับ
ไปเลยค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจจะคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสาธิตนอกกะลานะคะ กับสภาสัญจรครั้งที่1ค่ะ ตอน สาธิตลุยสวนค่ะ
ค่ะ และพี่ก็ชื่อว่าพี่คิตตี้นะคะ ส่วนพี่คนนี้ชื่อว่าพี่มิวค่ะ และทีนี้นะคะ และทีมงานของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้า สวนกันแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ พี่ก็จะพาน้องๆไปดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไปอยู่กับปราชญ์ของเรานะคะ ก็คือคุณป้าแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ป้าชื่อป้าแดงนะคะ เจ้าของบ้านบนดอย บ้านหลังนี้ก็สร้างมา58 ปีละ สวยไหมยังสวยไหม
สวยค่ะ
ป้าอยู่ท้องถิ่นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะค่ะ
อ๋อ ก่อนที่เราจะไปดูบ้านบนดอยนะคะ เรามาดูของฝากเมืองลับแลก่อนเลยนะคะ คุณป้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นทุเรียนพื้นเมืองของเราเอง
หยิบขึ้นมาเลย
แล้วก็ สูตรดั้งเดิมคือป้าทำมาตั้งแต่ เริ่ม อายุสัก10 10 กว่าขวบประมั้งแต่วันนี้ก็
โอ้โห
ทำมาก็ราว 40-50 ปีแล้วนะก็ตอนนี้ก็มีชื่อเสียง แล้วเราพยายามรักษาคุณภาพ ให้คงที่สินค้าก็จะ
ซื้อให้ค่ะ
ขายดีมากตอนนี้นะคะ เป็นทุเรียน 100% ไม่ปนค่ะ
ราคา70
70 บาทค่ะ
ค่ะเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชิ้นต่อไปอันนี้เป็นทุเรียนทอดของ จะเป็นพวกเครือข่ายของเราอะค่ะคนไหนที่ สามารถ ทำสินค้าได้มาตรฐานเราก็จะเอามาจัดจำหน่ายตรงนี้ค่ะเราก็จะช่วยดูแลตรงนี้เพื่อนักท่องเที่ยวมาก็จะได้มั่นใจ ว่าเราช่วยการันตีค่ะ เป็นทุเรียนทอดนะคะทุเรียนทอดนี่ราคา
อันนี้แล้ว ราคา
100 บาท
ราคา
ค่ะ100 บาทค่ะ
ไม่แพง
100 บาทไม่แพงนะคะค่ะ
อันนี้คุณป้าแนะนำ
ต่อไปนะคะอะไรคะ
นี่ค่ะหนูชอบกินมากค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยกวนกล้วยกวนนี่เป็นเจ้าดั้งเดิมเหมือนกันจริงๆแล้วแม่เพี้ยนเนี่ยมี2เจ้าเป็นลูกของแม่เพี้ยนเหมือนกัน แต่เจ้านี้รู้สึกว่ารักษามาตรฐานได้ดีป้าถึงคัดเลือกของเจ้านี้มาจำหน่ายค่ะก็ราคา35 บาท สามถุงนี้ก็100 บาท แล้วก็จะมีถุงเล็ก20 บาท นะคะ5ถุง100ค่ะ
ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งพี่คิตตี้อร่อยมากอะค่ะอันนี้
น้ำผึ้งแท้ เป็นน้ำผึ้งเขาเรียกน้ำผึ้ง ของน้ำผึ้งอินทรีย์น้ำผึ้งเลี้ยง ค่ะเขามีมาตรฐานควบคุมอันนี้ได้5 ดาวค่ะเป็นสินค้าของเราที่มีส่วนดีนิดนึงก็รู้สึกจะได้มาตรฐานมา5 ดาว
ค่ะ
ก็การคัดสรรคนนี้ก็คนที่ได้5 ดาวก็คงจะรู้นะว่าเขาคัดสรรยังไงถึงได้5 ดาว
เป็นผึ้งป่าค่ะ
ค่ะ ค่ะผึ้งป่า
ผึ้งป่า
ค่ะผึ้งป่า
อืม
ก็จะมี ต่อไปก็ไม่ก็
ค่ะทีนี้นะคะก็หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะก็ผลไม้เราก็จะมีแต่ลองกองที่เหลือค่ะแต่ก็
อืม
เชื่อปีนี้เป็นปีที่แล้งเนาะแล้งมั่งฝนตกมั่งก็คงจะจำฤดูไม่ได้ก็ผลไม้ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็
ทีนี้นะคะเราก็ไปดูสวนลองกองได้เลยค่ะ
กัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่าง บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ค่ะทีนี้เราก็มาถึงที่นี่กันแล้วนะคะ
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
ทีนี้เนี่ยเราก็มาพบกับ นักปราชญ์ท้องถิ่นอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อว่า
พี่เจค่ะ
พี่เจนะคะก็เป็นผู้มาให้ความรู้เกี่ยวกับสวนค่ะ ไปได้เลยค่ะ
ไปดูต้นที่ยังเหลือครับว่าอยู่ตรงไหน
ไม่มันก็นี่ก็สวนเก่าแก่นะคะมันก็สวนนี้ก็เกือบจะ60 ปีแล้วค่ะ
อืม
ลับแลก็มีปลูกผลไม้มานานละเป็นร้อยๆปีแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ การปลูกเขาก็จะผสมผสานหลายๆอย่าง ลังทุเรียนลังสาดลองกองมังคุดมะปรางมะไฟค่ะเพราะฉะนั้นจะเก็บผลได้เกือบตลอดปี
ค่ะ อ
ก็มีผลผลิต
ืม
หมุนเวียนไปเรื่อยๆ
อ๋อแล้วที่นี่เคยน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ท่วมค่ะมันเป็นลักษณะเนินไงคะมันไม่ต่ำหรือไม่สูงเกินไป
อ๋ออยู่ อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วไปด้านนู้นใช่ปะคะหรือว่า
สวนก็ไปทางนี้ค่ะ
ไปสวนกันเลยนะคะ
ค่ะตอนพี่เต้คะตอนฤดูร้อนนี่ร้อนไหมคะ
ก็เดี๋ยวนี้อากาศมันก็ไม่แน่นอนเนาะแต่ก็เราก็ถือว่าเราก็โอเค
แล้วแบบถ้าเกิดฝนตกนี่มีวิธีรักษายังไงอะคะแบบตกหนักเลยอะค่ะ
ฝนตก อ๋อก็นี่ไงคะคุณยายทำทางเห็นไหมคะ
อ๋อ ก็ให้น้ำไหล
คุณยาย ให้น้ำไหลไปได้ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็ตอนนี้ก็ลองกองลังสาดนะคะออกอันนี้คือลองกอง
แล้วที่นี่มีสวนทุเรียนไหมคะ
มีค่ะตอนนี้
อ๋อ
ทุเรียนมันหมดผลละเห็นแต่ต้นละค่ะ
อ๋อต้นไหนบ้างคะต้นทุเรียน
ทุเรียนนี่ก็ใช่นั่นสูง
นี่ต้นทุเรียนนะคะ
สูงนั่นก็ใช่เป็นทุเรียนพื้นเมืองขอ๋งลับแล
อ อค่ะเป็น
ทุเรียนพื้นเมืองของลับแลค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ลูกเล็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะลูกเล็กๆ
อ๋อ
อันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
เราก็
พื้นเมืองไงคะพื้นเมือง
พื้นเมืองอ๋ออ๋อเหรอ
ไม่ใช่หมอนทอง
ไม่ใช่เป็นพื้นเมืองรุ่นเล็กๆอะ
ลูกเล็กที่เราเห็นตามตลาด
อ๋อ
เป็นของลับแลเลย
หมด
อ๋อ
อะไรอีกดู
เป็นของลับแลนะคะเป็นของท้องถิ่นนะคะ
ที่เห็นสูงนะคะแต่ตอนนี้มันหมดแล้วผลไม้นะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ทางก็เป็นทาง ที่มอเตอร์ไซค์จะวิ่งผ่านไปรับผลไม้นะคะแต่ก่อนก็หาบข้ามไป
อ๋อ อ๋อ
หาบเดินหาบข้ามเขาข้ามอะไรมาใช่ไหม
ค่ะทางนี้ก็เป็นทางมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วนะคะเมื่อก่อนก็ใช้หาบ
เดี๋ยวนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ คนหาบ
ค่ะใช้คนหาบขึ้นไปค่ะ
ขึ้นหาบลงหาบ
ค่ะ
ส่งข้าวส่งอันนี้เดี๋ยวนี้มันก็สะดวก
อ
แต่ว่ามันก็เปืลืองน้ำมันหน่อยหนึ่งใช่ไหมแต่มันก็รวดเร็วค่ะ
ม สะดวกค่ะเดี๋ยวนี้สะดวกแล้วค่ะ
I reckon it's getting harder to win some or learn some, but I
เห็นไหม ก็คัก มันก็คักกันไปอย่างนี้นะคะผลไม้มันก็คักกันไป
won't care.
อืม
ปลูกคักกันทุเรียนลังสาดลองกอง
ที่นี่ร่มรื่น
ฝนตกเยอะ
อุ๊ย เจอลูกมังคุดหล่น
แต่แล้วก็มันก็กลายเป็นปุ๋ยไปได้ใช่ไหมผลไม้หล่นอะไรมันก็ ยังไงมันคุดไง
ค่ะแล้วที่นี่ให้ผลผลิตปีหนึ่งนี่เยอะไหมคะ
ก็แล้วแต่ปีนี้ก็รู้สึกจะน้อยหน่อยนะคะลองกองนะคะมันแล้วแต่เป็นธรรมชาติเนาะหมุนเวียนไป
เจอลูกมังคุดด้วยค่ะ
นะคะ
มีลูกมังคุดด้วยนะคะนี่ค่ะตรงที่พี่มิวชี้อยู่นะคะ
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ก่อนจะสีดำมันก็เป็นสีน้ำตาลก่อนจะน้ำตาลมันก็เป็นเขียวหัวแล้วก็หัวแดงละเลื่อละเลื่ออันนี้มันเริ่มน้ำตาลละก็ทานได้แล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะอยากจะถามว่ามังคุดนี่ออกผลเดือนช่วงเดือนไหนมั้งคะ
พฤษภาไงคะเดือนที่ทุเรียนออกอ่ะ
พฤษภา อ๋อออกพร้อมทุเรียนนะคะ
ทุเรียน พฤษภามิถุนากรกฎาแต่ตอนนี้มันหมดละมันออกมา2รุ่นละ
คะ แล้วทำยังไงให้ผลผลิตมันเยอะขึ้นนะคะ
ก็
ใช้
คุณตาเขาก็ใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่รับแลก็ธรรมชาตินะคะ มันปีนี้ดกปีหน้ามันก็อาจจะไม่ค่อยดกปีต่อไปมันก็ดกให้เรามันก็สลับกันมันถ้าดกตลอดมันก็โทรมสิคะใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะหนูอยากจะทราบว่า ตรงนู้นคืออะไรอะคะแถว
ตรงไหนอะนี่ลองกองไงคะเนี่ยลองกองแต่ต้นตอเป็นลังสาด
เนี่ย ลองกองอันนี้ต้นลองกอง
แล้วเขาก็ต่อลองกองเห็นไหมคะตรงรอยต่อน่ะ
อ๋อเขาต่อทำไมอะคะ
อ้าวลองกองมันราคาดีไงคะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วที่มีผ้าสีแดงพันนี่คืออะไรคะ
เพื่อดามให้มันแข็งแรงก่อนไงคะมันให้มันพยุงมันอะช่วยมันเนาะ เพราะมัน กำลังเพิ่งโตเนาะ
อ๋ออ๋อนี่คือต้นเพิ่งปลูกเหรอะคะ
ต้นเพิ่งต่อใหม่
อ๋อเพิ่งตอม
ยังไม่ออกผล
อ๋อค่ะอันนี้ปลูกได้กี่ปีแล้วอะคะ
ต้นตอมันนานแล้วต้นตอมันเป็นรังสาดไงคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปมาทำ
มีที่ต่อไปมีอะไรบ้างคะ
ก็นี่มันก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่เดี๋ยวก็บริเวณมันก็จะเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเขา
อ๋อค่ะ
มิวมิว ตรงเนี้ยตรงบันไดนี่คืออะไร
ตรงบันได
บันไดไหนวะ ไม่มีเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะพาดไว้เฉยๆ
หนูก็นึกว่ามันเป็นทาง
เดี๋ยวต้องระวังยุงนิดนึงนะเข้าไปลึกๆอ่ะ
ค่ะที่นี่ก็ดูร่มรื่นนะคะแบบร่มเย็นมากเลยค่ะ
ใครจะมาเที่ยวก็มาตั้งแต่พฤษภามาเลย
ถ้าใครจะมาเที่ยวนะคะให้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาค่ะทุเรียนจะออกมานะคะ ค่ะไปดูกันได้เลยค่ะ นี่นะคะผลลองกองค่ะเห็นปะคะ อยากกินไหมคะพี่มิวอยากกินไหมคะ
อยากกินค่ะเด็ดได้ไหมคะเนี่ย มันยังเขียวอยู่เลยอะค่ะ
ยังเขียวอยู่เลยนะคะยังเขียว นู่นค่ะเห็นปะคะเป็นพวงๆเลยค่ะ
พี่ตี้มานี้ก่อนค่ะอันนี้นะคะก็คือต้นสับปะรดค่ะต้นสับปะรด
สับปะรดพันธุ์อะไรถามดิ
ผลไม้หลายๆอย่าง เราก็จะได้กินตลอดใช่ไหม
อ๋อที่นี่จะปลูกผลไม้หลายๆอย่างนะคะได้กินตลอดเลยค่ะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted.
เดี๋ยวเราจะพาเดิน รอบเขาเลยนะ คะ
I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.
ค่ะ ดูแค่สภาพ
Before the cool done run out, I'll be giving it my best.
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
This and nothing's gonna stop me.
ต้นกระท้อน
Put the
ต้นอะไรกระทอง
กระท้อน
อันนี้คือต้นอะไรคะ
ใครทายว่าอะไรมั่ง ใครทายว่าอะไรต้นอะไรอ้าว
ต้นอะไร
เฮ้อลำไยเอ้ยไม่ใช่
ให้ทายอีก ผิดหมด ฮะ
ศาสตร์
ไม่ใช่
เออ
เนี่ย
เป็นผลไม้เป็นผลไม้ท้องถิ่นนี่ป่ะคะ
ทุเรียนเราเห็นแล้วไงต้นน้อย ปลูกมานานแล้วใช่ปลูกมานานถูกต้องเก่งมากกาแฟ
กาแฟ ว้าว
นี่นะคะคือต้นกาแฟค่ะดู
เห็นเม็ดยังเห็นเม็ดยัง
เมล็ดนะคะเมล็ดนู่นค่ะเมล็ด
เมล็ดนี่เห็นไหมเขียวๆ
นี่นะคะเมล็ดมันนะคะนี่ค่ะ
มันคืออะไรพี่ยังไม่รู้จักเลย
ซูม
กาแฟกาแฟ
ต้นกาแฟค่ะที่นี่ปลูกหลากหลายมากเลยนะคะ ที่นี่จะมียุงเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก ใช่ค่ะ
เม็ดแดงๆนี่คืออะไรคะเม็ด เห็นอาจารย์ว่าเปราะอะไรเนี่ยมันขึ้นเองอะค่ะ
เม็ด
โอ้ไม่ทราบ
อ๋อเม็ดแดงๆเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะ
เปราะหรืออะไรเนี่ยค่ะมันขึ้นเองอะค่ะเห็นอาจารย์ เรียก
โจพี่โจ
คะ
ถ่ายของ
ไม่ได้คงทานไม่ได้อะค่ะอะไรสวยๆเราอย่าไปทาน
ค่ะเห็นสวยๆอย่างนี้นะคะอย่าไปทานนะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ค่ะ
มีทุกอย่างแหละแต่ตอนนี้มันผลเลย
เดี๋ยวลองเด็ดดูนะคะว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ ลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ อย่ากินนะคะอาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ สีก็สวยดีนะคะเหมือนลูกเชอรี่
And I will nibble your ear.
อ้าวโอเคย่างเด็กๆ
ทีนี้
เราจะลงไปสวนค่ะเราจะไปดูอีกของฝากหนึ่งก็คือผ้าทอค่ะผ้าไหมไทยใช่ไหมคะ ใช่ ผ้าไหมลับแล ค่ะเดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์กันดีกว่าตามมาเลยค่ะ
Too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath.
ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงพิพิธภัณฑ์นะคะเรือนลับแลค่ะเรือนลับแลนะคะ น้องๆคะเดี๋ยวพี่จะเข้าไป
There ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons.
ชมนะคะแล้วมาเล่าประสบการณ์ให้น้องๆ ฟังนะคะเพราะว่าอันนี้เขาห้ามถ่ายรูป
It's
นะคะ
what we aim to do.
สักครู่นึงค่ะ
Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free.
I look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours.
ค่ะหลังจากที่พี่เข้าไปชมบ้านเรือนลับแลกันแล้วนะคะพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในบ้านนั้นมีอะไรบ้างค่ะเริ่มจากพี่คิตตี้ก่อนเลย
ค่ะก็มีเครื่องบดยานะคะ แล้วก็มีผ้าสิ้นค่ะ ผ้าสิ้นของลับแลค่ะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะว่าที่นี่เนี่ยพื้นที่เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ยคุณตาโทษนะคะ เป็นบรรพบุรุษที่มาซื้อที่นี่นะคะ ซื้อมาในราคาเพียงแค่60 บาทเท่านั้นเองค่ะ และในนี้นะคะก็มีหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็มีเครื่องบดยา มี
อ๋อมีเครื่องทำผ้าไหมไทยด้วย
อ๋อมีเครื่องทำผ้าไหมไทย
โอ้ ค่ะเครื่องแล้วก็มีตาชั่งค่ะตาชั่งสมัยโบราณนะคะที่เขาจะไว้ชั่งกันนะคะ แล้วก็
ห้า
มี อ๋อ มีภาพนะคะต่างๆค่ะมีการแต่งตัวของ ทหารนะคะสมัยโบราณค่ะว่าเขาแต่งตัวกันยังไงมีภาพพระแท่นศิลาอาสน์นะคะที่ก่อนที่ยังไม่โดนเผาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ในสมัยพุทธศักราช 2506 นะคะ ค่ะ ถนนทางลับแลขึ้นมานี่นะคะ มันจะเป็นทางลูกรัง ทางลูกรังหมดเลยแล้ว ได้ฟื้นฟูขึ้นมาเป็นถนนพื้นซีเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีการเดินแบบเดินเอาช้างขึ้นมาด้วยนะคะค่ะเด็ดมากเลยนะคะ ค่ะ
แล้วก็ได้มี แล้วก็ได้มีจอบอะขุดพบจอบ
อ๋อใช่ค่ะน้องๆพื้นที่ตรงนี้นะคะได้ขุดพบนะคะจอบนะคะจอบโบราณใช่ไหมคะจะอันใหญ่ๆถ้าเกิดน้องๆสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงที่พี่เล่ามายังไม่นึกยังไม่เห็นภาพน้องๆมาดูที่เรือลับแลได้เลยนะคะอยู่ที่บ้านบนดอยนะคะน้องๆก็มาชมพวกสวนนะคะพี่แบบลมรื่นมากเลยนะคะพี่แบบติดใจนะคะเดี๋ยวพี่จะแบบมาอีกแน่นอนค่ะน้องๆมานี่ติดใจแน่นอนเลยค่ะเพราะว่ามีแบบโหหลายๆอย่างเลยนะคะที่น้องๆไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเจอนะคะ มา
พี่เห็นยังโอ้โห
โหพวกพี่เห็นตกใจมากเลยค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ที่พวกเรานั่งกันอยู่เนี่ย60 บาทเท่านั้นเองนะโอ้โหสุดยอดค่ะพี่ตกใจทีเดียวนะพี่ถามปราชญ์ของเรานะคะเขาก็บอกว่าจริงๆนะคะโหสุดยอดค่ะพี่ไม่ค่อยทีแรกก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะแต่นี้ก็รู้สึก
เมื่อสมัยนั้น
แต่
ก่อน 2500 ด้วยซ้ำไปนะ
ก่อน 2,500 ด้วยซ้ำใช่ไหมคะค่าเงินของไทยเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะคะ60 บาทก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นแสนของแสนของปัจจุบันเลยก็ได้ใช่ไหมคะ60 บาทนะคะพี่คิตตี้มีอะไรคะ
ค่ะทีนี้นะคะเราก็ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะทีนี้เราก็มาอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ เราก็มาดูผ้านะคะ ผ้าสิ้นนั้นมาผ้าสิ้นกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่มิวไปชมกันเลยค่ะ
ปาไปชม
I've been spending way too long
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือผ้าสิ้นตีนจกเป็นตัวอย่างของผ้าสิ้นตีนจกนะคะของลับแลนะคะที่เขาทอเขาได้อย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าไหมไทยค่ะตามพี่เข้ามาเลยค่ะน้องๆอยากเห็นพิพิธภัณฑ์ตามเข้ามาค่ะ ตามเข้ามาเลย ไหน
Is our virtue, but I won't
ที่นี่นะคะก็เป็นที่เป็นผ้าสิ้นนะคะนี่ค่ะเป็น
น้องๆตามพี่เข้ามาเลยค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือผ้าสิ้นตีนจกค่ะ นี่ผ้าสิ้นตีนจก อันนี้ย่ามของลับแล อันนี้หมอนของลับแลนะคะอันนี้ผ้าสิ้นตีนจกอันนี้ก็คือย่ามค่ะสวยมากเลยนะคะย่าม อันนี้ค่ะตุนลับแลค่ะอุ้ยที่หาย
ตุงลับแลนะคะที่เชียงใหม่ก็มีนะคะตุงแต่ว่าอันนี้เป็นตุงของลับแลนะคะประเภทตุงลับแลก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างที่ได้เห็นกัน เป็นลักษณะเป็นใยค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นรองเท้า
ค่ะอันนี้เป็นรองเท้านะคะ สวยมากเลย ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นของลับแลทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็ผ้าของลับแลนะคะที่ทอเองนะคะ เป็นผ้าเนื้อดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเรามาดูตรงนี้กันต่อเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วที่ดังที่สุดนะคะของร้านนี้ก็คือทุเรียนกวนนะคะ
เจตนาดี คิตตี้เราเจออะไร
เทศกาลลางสาดหวานนะคะ
ค่ะเทศกาลลางสาดหวานนะคะก็จะเป็นรวบรวมนะคะผลไม้นานาชนิดนะคะเชิญชวนให้น้องๆนะคะไปเที่ยววันที่ 16 ถึง 25 กันยายนพุทธศักราช 2554 มีทุกปีนะคะค่ะเป็นสินค้าโอท็อปของเมืองอุตรดิตถ์นะคะอย่าลืมไปรับชมนะคะ
น้องบางคนก็อาจจะจ้องไปที่ของเล่น
ใช่โอ้ย <laughs> นะคะ ค่ะมีธิดามีนางงามลางสาดด้วยนะคะน้องๆอย่าลืมไปชมนะกันค่ะ
ผ้านะคะ
มาเรามาอันนี้เลย จบรายการเลย
ทีนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยก็ขอขอบคุณ ปราชญ์นะคะปราชญ์ท้องถิ่นก็คือพี่เจแล้วก็คุณป้าอำพรนะคะ ค่ะทีนี้นะคะพี่มิวต่อเลยค่ะ
น้องๆคะถ้าเกิดน้องๆนะคะไม่ทราบเรื่องอะไรนะคะน้องๆมาถามพวกพี่ได้เลยนะคะ พวกพี่จะยินดีตอบให้น้องๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่พวกพี่นำเสนอมาน้องๆไม่เข้าใจตรงไหนน้องๆมาถามพี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้รายการสาธิตนอกกะลาครั้งที่1นะคะตอน
สาธิตลุยสวนนะคะก็จบลงนะคะแต่ครั้งต่อไปเนี่ยพี่จะพาน้องๆไปดูที่ไหนกันนะคะก็ไปชมได้ต่อเลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved.
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ
เป็นไงบ้างครับน้อง
โอ ธรรมชาติมากมาย สิ่งที่น้องไม่เคยเห็นก็อาจจะเคยเห็น เพราะพี่เองก็ยังไม่เคยเห็นเลย
ครับพี่แนท
<laughs> แล้วก็
<laughs>
ที่เขาห้ามถ่ายนะคะ ก็คือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะค่ะ
ครับ
ถ้าน้องๆอยากเห็นว่าข้างในนั้นมีอะไรให้น้องๆไปชม
ครับที่บ้านบนดอยลับแลนี่เองนะครับ
ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าฟรีค่ะ
สามารถชมได้นะครับ
ค่ะ นี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว
ครับ
เราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ แล้วน้องๆมาดูซิว่าครั้งหน้า
เราจะไปที่ไหนกัน
พี่จะพาน้องๆไปที่ไหน
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more.